ที่ประเทศมาเลเซียขณะนี้คนมาเลเซียจำนวนหนึ่งอาจจะรู้สึกพอใจกับคำตัดสินของศาลและความคืบหน้าในแง่ของกระบวนการยุติธรรมนะคะที่วันนี้นายกรัฐมนตรีนาจิบราซักถูกตัดสินว่ามีความผิด 7 ข้อหาตามที่ถูกฟ้องทั้งหมดนะคะในคดีที่เกี่ยวข้องกับการทุจริตกองทุน 1MDB ถูกตัดสินจำคุกรวม 12 ปีและจะต้องถูกปรับเป็นเงิน 50 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 1,500 ล้านบาทค่ะ ข้อหาทั้งหมดที่เขาถูกตัดสินว่ามีความผิดจริงก็คือ ข้อกล่าวหาฟอกเงิน 3 ข้อหา ล่วงละเมิดอำนาจนะคะละเมิดต่อหน้าที่ 3 ข้อหาและใช้อำนาจโดยมิชอบ 1 ข้อหาค่ะเกี่ยวข้องกับมหากาพย์กองทุน 1MDB ที่ตั้งขึ้นมาในยุคของอดีตนายกรัฐมนตรีนาจิบราซักนี่แหละค่ะและก็มีเงินเข้ามาเกี่ยวข้องหลายแสนล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งตัวเขาเองก็ถูกกล่าวหาว่าพัวพันกับการทุจริตและมีการโอนเงินบางส่วนเข้าบัญชีธนาคารส่วนตัวเขาด้วยนะคะวันนี้อดีตนายกรัฐมนตรีนาจิบราซักก็ออกมาให้สัมภาษณ์บอกว่าไม่ถอดใจและก็เตรียมที่จะสู้ต่อในชั้นอุทธรณ์ค่ะ
This is definitely not the end of the world because there's a process of appeal, and we hope that we would be successful then. So the effort will continue, and to my supporters, I hope they will continue to believe in me, believe in our struggle, and continue to be in positive and in high spirit. We are always positive. We believe in our innocence. We believe that we have a strong case. But of course, we have to convince the judges. And we will do our best. Tan Sri Shafee will continue to lead the team, and he is very determined to get the outcome that we believe is only right for us.
ปีนี้อายุ 67 ปีแล้วนะคะสำหรับนาจิบราซักและคดีนี้ก็ทำให้ทฤษฎีที่ว่าเขาเป็นผู้นำที่คงจะไม่มีใครกล้าแตะต้องก็ไม่เป็นความจริงนะคะเพราะว่าในที่สุดวันนี้ศาลตัดสินว่ามีความผิดทั้ง 7 ข้อหานาจิบราซักนี่อดีตก็คือเป็นทั้งลูกและหลานของอดีตนายกรัฐมนตรีมาเลเซียวันนี้ความรู้สึกของคนมาเลเซียจำนวนหนึ่งก็อาจจะรู้สึกว่าพอใจกับผลการตัดสินของศาลที่ออกมานะคะขณะที่นักวิเคราะห์ระบุว่าก็คงจะดีใจได้ระดับหนึ่งแต่คงจะไว้วางใจไม่ได้เพราะว่าที่สุดแล้วนาจิบราซักก็อาจจะพ้นผิดทั้งหมดก็ได้ถ้าต่อสู้ในชั้นอุทธรณ์ค่ะ
This guilty verdict is a landmark event for Malaysia because it is the first time that a person of such high political standing has ever been convicted in a court trial here in Malaysia over cases involving corruption. And while I think there's been a great deal of speculation that he will be found guilty, there has always been a feeling that it wouldn't, something might mitigate the situation. And this is indeed a surprise that he has been found guilty on all 7 counts.
That there is a sense of euphoria among the sense that justice is being served, among the majority of Malaysians. Keep in mind that the majority of Malaysians voted for political change, and the 1MDB case was a catalyst in that. The 1MDB case damaged Malaysia's reputation, and I think today work towards restoring that.
กองทุน 1MDB และข้อกล่าวหาทุจริตนี้ก็คือปมสำคัญนะคะที่ทำให้ประชาชนจำนวนหนึ่งตัดสินใจออกไปลงเสียงเลือกตั้งกันอย่างคึกคักเมื่อเดือนพฤษภาคมปี 2561 เมื่อได้เห็นอดีตนายกรัฐมนตรีมหาเทโมฮัมหมัดขึ้นสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีก็นำไปสู่การตรวจค้นบ้านของอดีตนายกรัฐมนตรีนาจิบราซักและนำมาสู่การดำเนินคดีในที่สุดค่ะเรื่องของกองทุน 1MDB ก็ถูกมองว่าเป็นมหากาพย์นะคะหลังจากตั้งกองทุนมาจนถึงวันนี้ก็ไม่ต่ำกว่า 10 ปีแล้วแต่เต็มไปด้วยข้อกล่าวหาเรื่องเส้นทางการโอนเงินต่างๆเพื่อที่จะไปซื้อทรัพย์สินหรือว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับการคอร์รัปชันค่ะซึ่งอัยการก็ระบุว่าเมื่อตรวจสอบเส้นทางเงินก็พบว่ามีการนำเงินไปใช้โดยไม่ชอบไม่ว่าจะเป็นการไปซื้อเรือยอชท์ซื้อภาพวาดของศิลปินคนดังอย่างปิกัสโซหรือว่าการนำไปลงทุนในการสร้างหนัง Wolf of Wall Street นะคะซึ่งเกี่ยวข้องกับญาติของนาจิบราซักด้วยและพบว่ามีเงินโอนเข้าบัญชีธนาคารส่วนตัวของนาจิบราซักเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นเส้นทางที่ต้องผ่านการตรวจสอบโดยอัยการและเจ้าหน้าที่ของทางมาเลเซียนะคะจนมาถึงวันนี้ที่ทางอัยการก็ระบุว่ามีหลักฐานที่เชื่อมั่นได้ว่าเกิดการทุจริตขึ้นจริงๆโดยอดีตนายกรัฐมนตรีนาจิบราซักค่ะถ้าย้อนกลับไปในคืนที่อดีตนายกรัฐมนตรีมหาเทโมฮัมหมัดชนะการเลือกตั้งก็จะเห็นเจ้าหน้าที่จำนวนหนึ่งเนี่ยเดินทางไปที่บ้านของนาจิบราซักนะคะและก็ได้ ยึดทรัพย์สินไว้เป็นจำนวนมากมีรายงานว่ายึดเงินสดๆมาได้จากบ้านถึง270ล้านดอลลาร์สหรัฐและยึด ของข้าวของหรูๆของนาจิบราซักและภรรยาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าแบรนด์เนมสุดหรูมงกุฎ และข้าวของเครื่องใช้อื่นๆนะคะขณะที่ภรรยาของนาจิบราซักก็ถูกตั้งข้อหาทุจริตคอร์รัปชันด้วยเช่นกัน แต่ว่าเมื่อนายกรัฐมนตรีมหาเทโมฮัมหมัดซึ่งลั่นวาจาไว้ว่าจะต้องเดินหน้าคดีนี้ให้ได้ ต้องหลุดจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาขณะนี้ก็เลยมีกระแสคาดการณ์ค่ะว่าเมื่อพรรคอัมโนกำลังเป็นรัฐบาลของประเทศมาเลเซีย ก็มีความเป็นไปได้ที่นาจิบ ราซักก็อาจจะได้ความคุ้มครอง ทุกวันนี้นาจิบ ราซักยังเป็นสสในสภานะคะและเป็นสมาชิกพรรคอัมโนแต่จะไม่มีสิทธิ์ลงเลือกตั้งในสมัยถัดไป ตัวเขาเองเนี่ยเริ่มชีวิตการเป็นสสตั้งแต่อายุ 22 ปีนะคะพ่อและลุงเคยเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีของมาเลเซีย ตัวเขาเองขึ้นสู่ตำแหน่งสูงสุดมาแล้วก็คือเป็นนายกรัฐมนตรี แต่ก็ต้องมาถูกสอบสวนด้วยคดีกองทุน 1MDB เกี่ยวข้องกับเงิน 4,500 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งหายไป จากกองทุนที่เขากำกับอยู่เนี่ยแหละค่ะ